เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะลูกค้านะ วันนี้นะผมจะพามารีวิวรถสไตล์ classic bike นะฮะลูกค้าเป็นรุ่น Cyclone RE สาม นะครับผมนะอ่าสวยๆนะฮะคันนี้นะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะฮะชุดสีตัวรถนะเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี ระบบหัวฉีดนะคันนี้ได้เป็นท่อคู่นะฮะท่อเดิมเลยโช้คเดิมจากโรงงานมีกล่องหลังติดมาให้ด้วยนะฮะแฮนด์เดิมๆนะฮะแล้วก็มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้นะครับลูกค้านะไฟหน้า แอล อี ดี ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับลูกค้านะอ่าล้อนะฮะเป็นล้อซี่ลวดสลับกันสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยครับลูกค้าเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเลขไมล์กันหน่อยนะฮะเลขไมล์นะลูกค้านะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเพียงเท่านั้นเองนะฮะระบบทำงานได้ปกติเลยนะครับหน้าจอนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูช่วงท่อฝั่งนี้กันบ้างท่อฝั่งนี้สวยๆครับลูกค้าโซ่สเตอร์สะอาดกริบระบบไฟติดครบนะฮะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดยรวมรถสวยมากๆครับลูกค้าพร้อมกับขี่ใช้งานเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะอ่าสตาร์ทง่ายๆเลยครับผมเสียงโหดๆเลยสไตล์ไซโคนนะลูกค้าแรงด้วยอัตราเร่งดีนะเจ้าคันนี้อ่าประมาณนี้เลยหากใครสนใจรถสไตล์ classic bike เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ